กำลังเป็นข่าวที่ถูกพูดถึงอย่างหนักในโลกออนไลน์ หลังเพจดังแห่งหนึ่งนำคำสัมภาษณ์ของแม่ชายหนุ่มผู้เสียชีวิต จากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถตู้ มาเผยแพร่ พร้อมข้อความที่กลายเป็นกระแสถล่มกลับแบบไม่ทันตั้งตัว โดยแม่ของผู้เสียชีวิตให้สัมภาษณ์ด้วยความสะเทือนใจว่า ลูกชายเธอเสียชีวิตจากเหตุรถชน แต่กลับไม่มีคู่กรณีออกมาแสดงความรับผิดชอบ มีเพียงคนขับรถตู้ที่มาเท่านั้น เจ้าของรถหรือฝ่ายประกันก็ไม่ปรากฏตัว และไม่มีการจ่ายค่าเสียหายใด ๆ จนเธอตั้งคำถามว่า แล้วใครจะรับผิดชอบความสูญเสียของแม่ แต่ทันทีที่เพจดังนำเนื้อหานี้มาโพสต์ ก็ใส่แคปชั่นตอบกลับชัดเจนว่า แม่คนตายให้สัมภาษณ์ว่า คู่กรณีไม่มา มีแต่คนขับรถมา แต่คู่กรณีก็คือคนขับรถนะ คุณแม่ไม่เกี่ยวอะไรกับเจ้าของรถเลย ประกันและคนขับไม่จ่ายก็ถูกต้องแล้วเพราะศาลยังไม่ตัดสิน ลูกชาย แม่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปชนรถตู้แล้วเสียชีวิต ไม่มีใครชนลูกแม่นะ ข้อความดังกล่าวกลายเป็นชนวนให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กระหน่ำโซเชียล ชาวเน็ตนับพันคนร่วมแสดงความเห็น บางเห็นใจแม่ที่เพิ่งสูญเสียลูกชาย แต่หลายเสียงกลับมองว่า การออกมาเรียกร้องทั้งที่ยังไม่มีคำตัดสินจากศาลอาจกลายเป็นการโยนความผิดให้คนอื่น โดยไม่เป็นธรรม หนึ่งในคอมเมนต์ยอดนิยมกล่าวว่า แม่ออกมาสัมภาษณ์เหมือนฝ่ายตรงข้าม เป็นคนทำให้ลูกแม่ตาย ทั้งที่ลูกแม่ขี่ไปชนรถเขาเอง แถมศาลยังไม่ตัดสินเลย อีกคนคอมเมนต์ในเชิงเตือนสติว่า ถ้าศาลชี้ว่าฝ่ายรถตู้ไม่ผิด แม่อาจโดนฟ้องกลับได้นะ ไม่ว่าจะเป็นค่าซ่อมหรือค่าขาดรายได้ จากการใช้งานรถที่ต้องจอดอยู่โรงพักหลายเดือน บางคนถึงกับตั้งข้อสงสัยแรงๆว่า เห็นเขารวยใช่ไหม แม่เลยจะฟันเรียกสี่ล้านหวานๆ อีกเสียงหนึ่งจากคนที่เคยผ่านประสบการณ์คล้ายกันบอกว่า ลูก ฉันก็เคยเสียเหมือนกัน แต่ผิดก็คือผิดค่ะ มอเตอร์ไซค์ขี่ไปชนเขา สุดท้ายก็ต้องจ่ายค่าซ่อมเขาทุกบาท คอมเมนต์หนึ่งสรุปแทนใจใครหลายคนว่า แม่เสียลูก แต่เขาก็เสียหาย รถเขาพัง ต้องหยุดงาน ยังไม่มีใครรับผิดชอบเขาเหมือนกัน ความเจ็บปวดของคนเป็นแม่ ไม่มีใครเข้าใจได้เท่าคนที่เคยสูญเสียมาก่อน แต่ในขณะเดียวกัน ความยุติธรรมต้องตั้งอยู่บนข้อเท็จจริง ไม่ใช่เพียงอารมณ์ การออกมาพูดในคดีที่ยังไม่สิ้นสุด อาจย้อนกลับมาสร้างผลเสียให้ตนเองโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะเมื่อศาลยังไม่ได้ชี้ว่าใครเป็นฝ่ายผิดฝ่ายถูก คำพูดที่ปรากฏในสื่อ แม้จะมาจากความเจ็บปวด ก็อาจถูกตีความและตัดสินในสายตาสังคมได้อย่างรุนแรง และสุดท้าย ความเสียหายที่เกิดจากอุบัติเหตุ ไม่ได้มีเพียงแค่ชีวิตที่จากไป แต่ยังมีคนอีกฝ่ายที่ต้องรับผลกระทบ แม้เขาจะไม่ได้เป็นผู้กระทำ ท้ายที่สุดนี้ ไม่ว่าใครจะอยู่ฝั่งไหนของความจริง ทุกเสียง ทุกความคิดเห็นในโซเชียล สะท้อนให้เห็นว่าความสูญเสียไม่ได้มีเพียงแค่คนที่จากไป แต่ยังรวมถึงทุกคนที่อยู่ท่ามกลางความคลุมเครือของความยุติธรรม เราขอส่งกำลังใจให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ให้ความจริงได้ถูกเปิดเผยอย่างยุติธรรม ขอบคุณแฟนคลับและเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามข่าวนี้ ร่วมคิด ร่วมวิเคราะห์ด้วยมุมมองที่หลากหลาย และยังคงเป็นพลังใจที่งดงามในพื้นที่เล็กๆแห่งนี้ เพราะที่นี่เราไม่ใช่แค่คนดูข่าว แต่เราเป็นเพื่อนกันเสมอ